เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
10:12 น.พลตำรวจโทอำพลสั่งเด้ง5เสือสภ.เมืองนนทบุรีเข้ากรุเส้นจับบ่อนพนันไฮโล 10:24 น.สาธิตเผยหน้ากาก N95 จาก 3M และสยามโคเคนทยอยเข้าไทยหลังเจรจาขอซื้อเพิ่มได้สำเร็จ 10:35 น.แอร์พอร์ตเรลลิงก์รับนโยบายกระทรวงคมนาคมเพิ่มขบวนรถให้บริการช่วงเคอร์ฟิวเป็น7ขบวนขณะยอดผู้โดยสารแตะ 15,000 คนต่อวัน 10:41 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับลง50บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ 24,695.64 บาท 64 สตางค์ขายออกบาทละ 25,850 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 25,150 บาทขายออกบาทละ 25,350 บาท ล่าสุด 10:55 น.ผู้การกาฬสินธุ์สั่งล่าโจรหลอกยายวัย71ปีปลอมเป็นหมอมาตรวจและฉีดยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ก่อนขโมยสร้อยทองกับเงินสด 20,000 บาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup